อย่าไปแต่กินแล้วเก็บให้เรียบร้อยนะอย่าทิ้งขยะนะ<ส>อย่าทิ้งไปทั่วนะเข้าใจไหมเป็นลิงแล้วก็ต้องรู้เรื่อง<ส>เออ,เอ,อ,เอ,อกินกินแ,แล้วเก็บกินแล้วเก็บด้วยอ้าว <c oughs> <c oughs> อ้าว <c oughs> Some kisses. Good girl. Give her kisses. Good girl. Easy. <laughs> <laughs> Just kissing your belly. Oh. <laughs> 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 oh. No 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 no! I didn't I didn't need it.

แสดงว่ามันมันรู้ว่าพริกเก็ดไม่เก็ดพอกินได้มันกินไม่แตะไม่เอาแสดงว่ามันเหมือนคนก่อสวงเนาะพอหรอเอาน้ำให้มันสูดซีป่ก เอน็นเอ็นหล่นโอ้ยเชี่ยด้ยโอ้ยโอ้ยจอีเชี่ยดโอยมึงนี่มันเชี่ยงจริงบอล้เอ้กันบอเ้ยเ้ยปบเบเบเเบบเเเเเเลเเ บวกบวกวกโอ้โหโอ้โหเฮ้ยพ <that> ี <that> ่ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกฮ่า Encontré el patito Juan en la esquina del aguaman. <laughs> hum. <laughs> e <Yeah>. é <laughs> ah, Acabou, não cabe mais nada. Você Ai! Ai! <laughs>

哎呦妈的！啊！哈哈哈哈哈哈！哈哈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 ！哈哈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 